อะไรยัง สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเวียก็มาเปิดนะคะคลินิกออนไลน์เลย ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถปรึกษาปัญหาผิวออนไลน์ได้เลยนะคะ โอ้ สัญญาณภาพมาแล้วนะคะเนี่ยโอเค ชัดมากๆเลยสำหรับใครนะคะโอ้ยสว่างไปโอเคเป็นครั้งแรกนะคะที่เบียร์จัด แล้วมันอาจจะมีแบบข้อผิดพลาดบ้างนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่มีปัญหาผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยแล้วก็ความหมองคล้ำนะคะก็คือ ได้ทั้งหมดเลยค่ะปรึกษาเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้สามารถแชทสดได้ด้วยนะคะ
ได้ทั้งหมดเลยค่ะปรึกษาเข้ามาได้เลยนะคะ
โอเค จริงๆแล้วฝ้าเนี่ยมันก็สามารถเกิดได้จากหลายปัจจัยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแสงแดดฮอร์โมนความร้อนการอุ่นอาหารนะคะ หรือว่าการแพ้เครื่องสำอางแม้กระทั่งเลือดลมนะคะในตัวร่างกายของเราเองหรือแม้กระทั่งแบบสารเคมีสารตกค้างของเครื่องสำอางที่เราเคยใช้มาตลอดชีวิตเนี่ยมันก็สามารถสะสม อยู่ได้เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยเป็นทั้งสิวแล้วก็ฝ้าร่วมกันเนี่ยก็ทุกข์ใจมากๆเลยนะคะเพราะว่านอกจากสิวมันจะทิ้งรอยดำรอยแดงเอาไว้แล้วเนี่ย ฝ้าเนี่ยมันก็ยังไม่หายนะคะ คนยังไม่ค่อยเข้ามาแต่ว่าก็สามารถปรึกษาหรือว่าคอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวเบลก็จะเข้ามาตอบย้อนหลังได้นะคะ ว้าวสัญญาณดีมากๆเลยค่ะโอเคสำหรับคนที่มีปัญหาสิวนะคะหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหรือว่าความหมองคล้ำนะคะวันนี้เบียร์มีโปรโมชั่นดีๆมาบอกทุกคนด้วยค่ะจริงๆแล้วโปรโมชั่นนี้หลายคนเรียกร้องกันมานะคะแต่ว่าเอ๊ะกำลังตัดสินใจอยู่หรือว่ากำลังรอเงินเดือนออกนะคะ ทุกคนเข้ามาดูกันได้เลยนะ โอเคสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวนะคะ นี่เลยค่ะ จริงๆแล้วของลาชูเล่เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวมากๆเลยนะคะแต่ว่า4ตัวนี้นะคะคือตัวเด่นตัวดังแล้วก็ตัวหลักเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนนะคะตัวนี้คือ Acne Cream ค่ะ Acne Cream คือครีมรักษาสิวที่จะช่วยทำให้สิวของคุณเนี่ยแห้งยุบตัวเร็วแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะตัวฝาสีเขียวที่แบบโอ้ยขายดีมากในตำนานเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้จะช่วยในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยแล้วก็ความหมองคล้ำได้ค่ะตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยความนุ่มนะคะแล้วก็ยกกระชับใบหน้าโดยเฉพาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกันแดดที่มีค่า SPF ของจริงสูงถึง 131.91 ค่ะทุกคนแต่ว่าข้างกล่องเขาเขียนไว้ไม่เกิน 50 นะคะเพราะว่ากฎหมายของเรากำหนดให้เขียนได้ไม่เกินเท่านี้จ้ะ จริงๆแล้ว4ตัวนี้นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะถ้าใครนะคะนี่เลยที่ซื้อ ตัว ครีมนะคะ2กระปุกนะคะสามารถคละสีกันได้เลยคละสูตรกันได้เลยเนี่ยทุกคนก็จะได้รับตัวนี้เลยค่ะนี่ สบู่ตัวนี้ไปเลยนะคะโอ้โหเห็นกันไหมเนี่ยสบู่ตัวนี้นะคะเป็นสบู่ nano whitening soap ที่จะช่วยรักษาสิวนะคะผิวมันความชุ่มชื้นใต้ผิวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสขึ้น1ก้อนนะคะสามารถใช้ได้ยาวนานประมาณ 1-2 เดือนเลยค่ะเพราะเบียร์ซื้อมา กับแฟนนะคะก็ใช้ได้นานมากๆเลยทุกคนโอเค เดี๋ยวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วอยากจะเมาท์มอยมากๆเลยโปรนี้มันมีมาตั้งแต่ต้นเดือนนะคะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่แบบลังเลชะลออยู่การตัดสินใจอะไรอย่างนี้ ก็อยากจะมาแบบ บอกจริงๆว่า4ตัวนี้มันสามารถคละกันได้นะแล้วโปรมันกำลังจะใกล้หมดแล้วด้วยนะคะ ปกติอะเราซื้อ2กระปุกอะมันจะไม่ได้แถมอะไรถูกไหมประมาณเนี่ยถ้าตัวนี้ก็ 2,240 บาททุกตัวนะคะจะขนาด30 กรัมทั้งหมดตัวนี้ 2,240 บาทซึ่งเป็นครีมสิวนะคะตัวนี้จะเป็นครีมรักษาฝ้าหน้าขาวใสโดยเฉพาะ ก็ 2,240 บาทนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นกันแดดที่มีค่า SPF กันแดดสูงมาก สามารถปกป้องผิวนะคะทำให้ฝ้าเก่าลดลงเร็วแล้วก็ป้องกันฝ้าใหม่ไม่ให้เกิดขึ้นได้ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทใช้ได้นานโอ้โหประมาณ 3 เดือนนะทุกคนมันนานมากเลยนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นครีมลดริ้วรอยถ้าใครที่ 25-30 อัพขึ้นไปเนี่ยต้องหาครีมลดริ้วรอยดีๆนะคะครีมลดริ้วรอยดีๆจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยอ่อนเยาว์อ่อนโยนแบบผิวมันตึงยกกระชับเวลาเราไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันเราใช้ของเราเฉยๆแหละเฉยๆเลยนะคะแต่พอไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าโอ๊ยเพื่อนทักเลยหน้าไปทำอะไรหน้าผิวดีขึ้นนะคะจัดไปเลยนะคะนี่เลยซื้อ2กระปุกนะคะคละสีกันได้หมดคละสูตรกันได้หมดนะคะรับไปเลยสบู่ nano Whitening Soap นะคะ สูตรนี้เลยปกติราคาอยู่ที่ 350 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 280 บาท แต่เราไม่ขายเราแถมฟรีให้กับคนที่ซื้อนะคะ โอเค ใครที่มีปัญหาผิวเรามาเม้ามอยกัน <laughs> เรามาเม้ามอยกันต่อทุกคน จริงๆแล้วสิวนะคะอ่ะพูดถึงสิว เบียร์เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นสิวนะคะ เป็นสิวที่เกิดจากการทานยาซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเส้นประสาททับ เฮ้ยกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท แล้วเราก็กินยาต่อเนื่องนานๆๆหลายๆปีนะคะ ผลก็คือสิวขึ้นเราก็นึกฮอร์โมนเราไม่ปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันเกิดสืบสายต้นตอกันมาเกิดจากการกินยานะคะ สิวก็ขึ้นไม่หยุดไม่หย่อน คือปกติเบียร์ไม่เคยเป็นสิวเลย และเพิ่งมาเป็นสิวตอนอายุ 25 เองนะคะ ซึ่งผิวเนี่ยมันเนียนมากอ่ะเราก็สืบต้นสายปลายเหตุเรียบร้อย จนนะคะมารักษาสิว จริงๆ แล้วการรักษาสิวเนี่ยมันแบ่งเป็น 2 วิธีนะคะทุกคน การรักษาสิวของผิวอักเสบนะคะ กับผิวไม่อักเสบอ่ะเราแบ่งเป็น2ง่ายๆเลยกับสิวที่เป็นผิวอักเสบ สิวอักเสบก็คือสิวหัวหนองนะคะ อุดตันแบบเยอะๆ สิวหัวช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองก็คือสิวที่มันแบบผดผื่นบวมนูนแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้อักเสบมากนะคะ การรักษาสิวของแต่ละคนเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานะคะ อย่างน้อยก็คือ 30 วันอะแต่ถ้าคุณแบบเป็นๆหายๆเหมือนของเบียร์อย่างเงี้ยอาจจะต้องทานตัวรักษาภายในด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีแบบ เลือดลมดีอยู่แล้ว มีตัวรักษาทานภายในแบบดีอยู่แล้ว เราก็สามารถใช้ตัวครีมสิวนะคะ ตัวครีมรักษาสิวเนี่ยซึ่งเป็นตัวทาภายนอกทำให้สิวยุบตัวเร็ว แล้วก็ทำให้ ตัวสิวด้านใต้ผิวเนี่ยมันถูกฆ่าเชื้อมันถูกทำให้ฝ่อนะคะ แล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกได้นะคะ บางคนบอกเอ้ย แล้วตอนนี้ มันเป็นสิวแมสด้วยแล้วฝ้ามันก็ยังเป็นแต่ว่าดีหน่อยที่แบบเราใส่แมสใช่ไหมแล้วมันก็ไม่เห็นใช่ไหมจริงๆอยากบอกว่าโอเคการใส่แมสมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะในยุคนี้แต่ เอาจริงเหอะผู้หญิงเราอะนะ ในความเป็นจริงอะมันก็พูดยากใช่ไหม เราอยากมีผิวหน้าที่ดี โดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้าเลยก็ได้สังเกตไหมว่าคนที่แบบมีผิวหน้าดีโอ๊ยตายแล้วทำบุญมาด้วยอะไรนะทำไมผิวหน้าดีโอ้ยไม่ได้ทำบุญด้วยอะไรหรอกค่ะหนึ่งคือกรรมพันธุ์เลยกรรมพันธุ์จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่แหละค่ะที่กำหนดพันธุกรรมของเรามาว่าผิวของเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดีบางคนแก่ช้าแก่เร็วโดยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทาครีมอะไรด้วยซ้ำโอ้ยบุญหนุนนำกับทุกคนแต่บางคนยังไม่ทันทำอะไรเลย ผิวสิวมาบุกนะคะริ้วรอยต่างๆก็บุกนะคะเกิดจากหลายปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแบบมลภาวะนะคะความเครียดนะคะการกินอาหารการออกกำลังกายทุกๆอย่างมันก็รวมกันหมดอะค่ะทุกคนดังนั้นแล้วนะคะถ้าเราอยากให้ผิวของเราเนี่ยดีแบบถาวรหนึ่งเลยนะคะ ที่ควรทำนั่นคือการดื่มน้ำค่ะโอ้ยหลายคนบอกมาขายครีมทำไมจะให้ดื่มน้ำการดื่มน้ำมีความสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันเคลื่อนตัวได้ดีเอาสังเกตง่ายๆวันไหนที่เราดื่มน้ำน้อยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเวียนหัวจังเลยอะเลือดลมมันเดินไม่ดีทุกคนนึกออกไหมทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้น้ำในการหล่อเลี้ยงน้ำควรจะดื่มดื่มเยอะๆๆๆไปเลยสตาร์ทง่ายๆก็คือ2ลิตรไปเลยจ้ะในระดับผู้หญิงเราๆนะคะผิวจะมีความชุ่มชื้นเหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำทุกคน2เลยนั่นก็คือการกินอาหารให้ครบ5หมู่อ่ะหลายคนพูดแล้วโอ๊ย กินอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยมันดีนะแต่ว่ามันทำไม่ได้จริงหรอกนั่นแหละก็หาตัวอาหารเสริมนะคะที่สามารถช่วย support ได้ก็โอเคดีเหมือนกันแต่ทางที่ดีที่สุดนั่นก็คือการกินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาล โปรตีนวิตามินนะคะไขมันต่างๆนะคะอย่าหยุดเลยนะ3นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายให้เหงื่อออกบ้างนะคะจะทำให้ไขข้อกระดูกของเราเนี่ยมันได้เคลื่อนไหว มันเหมือนกับ เครื่องจักรที่มันมีการทำงานใช้อยู่เรื่อยๆแต่ถ้าวางทิ้งไว้เราไม่ได้ดูแลมันก็ขึ้นสนิมมันก็ฝืดถูกต้องไหมคะร่างกายของเราก็เหมือนกันค่ะจริงๆแล้วเบียร์เนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจการออกกำลังกายมากๆแล้วก็คิดว่าไม่มีทางออกกำลังกายเด็ดขาดจนรู้สึกว่าพอล้มป่วยลงเรารู้สึกว่านะร่างกายเนี่ยมันก็คือบ้านหลังหนึ่งแล้วเราเนี่ยจะต้องใช้บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่จนตลอดชีวิตจะหาไม่ดังนั้นแล้วการที่กลับมาออกกำลังกายบ้างให้เหงื่อออกบ้างโดยที่เราไม่ได้หักโหมอะไรมากมายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆแล้วสังเกตง่ายๆเลยการออกกำลังกายเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยออกกำลังกายเสร็จแล้วเราอาบน้ำแล้วเราแบบนอนอุ้ยมันนอนหลับดีมากทุกคนโอเค4นะคะนั่นคือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพผิวค่ะจริงๆแล้วบางคนเนี่ยมีทั้งผิวแห้งผิวมันผิวผสม แล้วผิวเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงล่ะ ผิวเราเนี่ยมัน เป็นแบบไหนผิวแห้งก็คือมันจะแห้งนะคะอ่ะมันจะแห้งไง <laughs> ก็คือดูแบบหน้าแห้งผากอะแล้วริ้วรอยมันจะขึ้นเร็วกว่าคนที่ผิวมันมันจะดูแก่กว่าด้วยนะคะส่วนคนที่ผิวมันเนี่ยจะแก่ช้ากว่าคนผิวแห้งแต่คนผิวมันทั้งหลาย ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นฉันนี่แหละคือคนผิวมันแล้วผิวมันมีปัญหาคือหน้ามันเยิ้มแต่งหน้าติดยากแล้วมีปัญหาเรื่องสิวง่ายมากนะคะ ส่วนผิวผสมนะคะก็จะมันนะคะ แห้งหน้าแห้งแต่จะมันบริเวณช่วงทีโซนนะคะ ก็คือหน้าผากนะคะ จมูกนะคะ หน้าแก้มตรงคางมันแบบมันหย่อมๆอ่ะนั่นแหละนะคะ ดังนั้นแล้วผิวของเราเนี่ยมันมีหลากหลายสภาพผิวนะคะ แล้วแต่ว่าเราสภาพผิวแบบไหน ดังนั้นเนี่ยการเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมเพื่อจัดการกับปัญหาผิวเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมาก บางคนบอกเอ๊ะครีมชุดนี้เพื่อนใช้ดีแต่ทำไมฉันใช้ไม่ดี เอ๊ะสงสัยมันนาน เอ๊ะครีมมันไม่ดีหรือเปล่า เปล่าจ้ะ มันไม่ถูกกับสภาพผิวของคุณนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเบียร์ได้ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ